ประเด็นเรื่องกัมพูชาผมจะบอกว่าขณะนี้ มันมีข้อที่แตกต่างอันหนึ่งก็คือกัมพูชา ยืนยันว่าที่ตกลงกันไม่ใช่การถอยไม่ใช่การถอนเป็นการปรับกำลัง ของเราก็บอกว่าปรับก็ปรับเอาเป็นว่าปรับกลับไปสู่จุดตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะที่ยังไม่เข้ามานั่นแหละ
ปีหกเจ็ด ค่ะ
อาจตรงกัน
แนวเดิม
ถูกไหม ฝ้าของกัมพูชาเนี่ยเขาเรียกร้อง วันก่อนได้นำเสนอข่าวสื่อไทยปล่อย fake news น้องไบรท์
อืม
เพราะไปพาดหัวข่าวกันคึกคักเลย
ว่ากัมพูชาถอนแล้ว
เขมรถอย อะไรยังไง ปล่อย fake news เขาใช้คำว่า fake news อ่าเรื่องนี้คงจะเป็นความละเอียดอ่อนทางการทูตระหว่างประเทศมั้ง ปรับก็ปรับ เอาเป็นว่าเอาทางปฏิบัติ กลับไปอยู่ในจุดที่มันเป็นปีที่แล้วอยู่ตรงไหนอยู่แค่ตรงนั้น ถูกไหม และต่อไป อย่าไปคึกคักถึงขนาดจะมาขุดหลุมอะไรนะขุดคูเลตหรือไม่ต้องชวนกันมาแม่บ้านหรือใครเอาไปร้องเพลง อันนี้ต้องไปตำรวจตกลงไปให้เรียบร้อยนะใช่ไหมน้อง
อืม ค่ะ
ไปร้องเพลงบนปราสาทอะ จำได้ไหม
จำได้ ค่ะ
อ่าล่าสุดรัฐมนตรีกระทรวงข้อมูลข่าวสารของกัมพูชาเน็ตพักตรา เรียกประชุมสื่อสารมวลชนนักข่าว content creator เราอินฟลูเอนเซอร์และผู้ใช้โซเชียลของกัมพูชา เรียกร้องให้ นักข่าวกับบรรดา content creator กับอินฟลูเอนเซอร์ ทำงานร่วมกัน เพื่อแบ่งปันข้อมูลที่ถูกต้องจากรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม ข่าวต่างประเทศ ในการรายงานข้อมูลเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทชายแดนไทย นายเน็ตซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงข้อมูลข่าวสารกัมพูชาระบุว่า ความสำคัญของการใช้ความระมัดระวังในการแบ่งปันหรือเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาไทย เน็ตรัฐมนตรีกระทรวงข่าวสารเนี่ยบอกว่ายังไงในฐานะนักข่าวและผู้สร้างเนื้อหา
ต้องส่งเสริมคุณค่าของสันติภาพที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยใช้ทุกโอกาสเพื่อมีส่วนสนับสนุนการพัฒนาประเทศ
อืม
แล้วก็บอกว่าการแบ่งปันข้อมูลโดยขาดแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ หรือรายงานข้อมูลจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีข้อพิพาทเนี่ย
อืม อืม
อาจจะทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดน
แล้ว
เรียกร้องให้บรรดาอินฟลูเอนเซอร์ปรับแนวทางให้สอดคล้องกับจุดยืนของรัฐบาล
อืม
ซึ่งให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและความสามัคคี
แล้ว
เรียกร้องให้งดแชร์ข้อมูลที่ไม่เป็นทางการไม่ผ่านการตรวจสอบหรือเป็นเท็จ แล้วก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันเพื่อหยุดการเผยแพร่เนื้อหาที่เข้าใจผิด ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือส่งเสริมการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ
อันนี้แปลว่าเขาเข้ามาขอความร่วมมือสื่ออย่างที่ว่า มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีหรือหน้าตาใช่ไหม อ่าขณะเดียวกัน นี่ดีนะเราไม่เอามานำเสนอบ้างที่เขาพาดหัว อ่าไทยปิดด่านชายแดนฝ่ายเดียวโดยไม่ปรึกษากัมพูชา
อืม
เอ่อไม่ปรึกษาเนี่ยจริงแต่ไม่ได้ปิดด่าน เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ปรึกษาจริง แต่ไม่ได้ปิดด่าน ปิดที่ไหน
ค่ะ อืม
ลดเวลาลง
ค่ะ
จำกัดการเข้าออกของคนที่จะไปเล่นบ่อนการพนัน
ค่ะ
fake news ไหม
ไม่ fake news
ไม่ของเขา ปิดด่านชายแดนโดยไม่ปรึกษากัมพูชาเงี้ย
อืม
อ่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ทำไปทำมาเดี๋ยวทัวร์ไปลงพี่ไหมเนี่ย จากทางฟากโน้นน่ะ มีความกลัวอยู่เหมือนกัน ขณะเดียวกัน ข่าวนี้น่าสนใจมาก ไอ้คนที่มีปัญหาบิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดนความมั่นคงของประเทศไทยนี่ก็มี ที่ไปสร้างความตื่นตระหนก ตำรวจไซเบอร์เมื่อวานนี้ จับกุมตัวนางสาวพิรัญญาอายุสามสิบสองปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่น ข้อหานำเข้าระบบคำเข้าสู่ข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ หลังจากโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับแนวชายแดนไทยกัมพูชาข้อมูลบางส่วนเป็นเท็จ ทำให้ประชาชนตื่นตระหนกตำรวจขอศาลออกหมายจับเลยน้องไบร์ทข้อความเช่น
เนี่ย
ตลาดช่องบกน้ำยืนผู้ใหญ่บ้านให้ลงชื่ออพยพแล้วเป้าหมายของเขมรคือพลเรือนไทย นี่ ผิดนะครับท่านผู้ชม อ่าอีกข้อความหนึ่ง
บอกว่าเตรียมอพยพฮุนเซนไม่เจรจาทุกกรณี
อีกสักข้อความหนึ่ง
เขมรเคลื่อนทัพอาวุธสู่ชายแดนไทยกัมพูชา เกิดเหตุระเบิดระหว่างทหาร เขมรเสียชีวิต ยี่สิบ รายบ้านเรือนเสียหายยับเยิน
สามมิถุนายน นี่อันนี้ก็เท็จ
แล้วก็บอกเขมรเกณฑ์ชายวัยรุ่น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ปีรวมพลที่ชายแดนจำนวนมากทุกๆวัน
อืม
คำถามก็คือทุกคนคิดว่าเขมรเกณฑ์ชายหนุ่มมาทำไม
แล้วก็ปรากฏว่ามีคนเข้าไปติดตามจำนวนมาก ตำรวจไซเบอร์นำโดยผู้การแจ้ใช่ไหม พลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึง
ค่ะ
ผู้บังคับการสอทสาม
ท่านบอกเลยไปจับถึงที่บ้านเลยค่ะ ที่ตำบลกุดลาดอำเภอเมืองอุบล
อืม
ผู้ต้องหาให้การก็ยอมรับว่าทำจริงโพสต์จริงเพราะมีอคติส่วนตัว
ให้การว่ายังไง อืม
เกี่ยวกับกรณีพิพาทระหว่างชายแดนทั้งๆที่ไม่มีข้อเท็จจริง
แต่ยืนยันว่าไม่มีเจตนาเรียกแองเกจสร้างรายได้
จากการโพสต์
อ่าทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ว่ายังไง
ท่านบอกจริงๆไม่ได้มีเจตนาที่จะจำกัดเสรีภาพในการแสดงความเห็นของประชาชนผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะแต่ว่าตำรวจมีหน้าที่ในการปกป้องสังคม
อืม อืม
ตรวจสอบข้อมูลที่อาจจะสร้างผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศ
อืม
โดยเฉพาะเมื่อมีผู้ไม่ประสงค์ดีพยายามจะสร้างข่าวปลอมเพื่อบิดเบือน
อืม
สร้างความเข้าใจผิดเป็นวงกว้างเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิประชาชนไม่ให้ตกเป็นผู้เสียหาย
กองทัพเองก็ขอให้ ติดตามข่าวสารจากกองทัพนะ โพสต์มาวันสองวันแล้วเนี่ย อันเนื่องมาจากเรื่องพวกนี้กำลังท่านผู้ชม บางทีความรวดเร็วมันก็มีปัญหาอยู่แต่นี่มันเกินความรวดเร็วเพราะไม่มีเขาลางเลยเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ อ่ะ